มาพี่น้องพามาชมไอ้หมู่บ้านพนทองเนี่ยเด้อบ้านพนทองเฮาค่ะ กึ่งลาวกึ่งโซ่ค่ะพนทองเนี่ยทั้งโซ่ทั้งลาวมีหมด บรรยากาศนะคะนี่พี่น้อง หนาวค่ะมันนี้ฝนตก ตั้งแต่เมื่อวานค่ะพายุเข้า อ๋อต้นหางแมวลายขนาดดอกแคนานี่ลายพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ กล้องก็จักสั้นเด้อกล้องเด้อ โอ้แล้วนาแล้ว แล้วพี่น้องเอ้ยเกี่ยวนี่ นี่แหละเบอร์สะพานมาเขาผ่าปลาส่วนหนึ่งนะคะพี่น้องหน้าแรงนะ สะพานนี่แหละ สะพานดึกดำบรรพ์ นี่ผ่าปลา เป็นห้วยลอกใหม่นะคะเนี่ยเฮ็ดนาปังกับห้วยนี่แหละค่ะพี่น้องโซนทางโน้นน่ะ ทำนาปังจนหมดเด้อยามนั่นนะ แล้วเข้าแล้วน้ำนี่เขาก็ทำนาปังต่อเลยค่ะน้ำเต็มห้วยเลยตอนนี้เขาเขาอัดไว้ที่นี่เนาะ จะ เป็นหมู่บ้านที่เจริญนะคะบ้านโพนทองนี่ ส่วนมากลูกหลานเขาก็ไปนงไปนอกแบบนั้นค่ะไปต่างประเทศไปทำงานต่างประเทศกัน โอ้ป่าหน่อไม้พี่น้อง แต่ก็บอกกล้าเข้าไปหาดอกแบบนี้เพราะว่า มันอึมครึมค่ะมันทึบมันรกค่ะพี่น้อง เด็กมาข้างหลังเป็นยกเด็ก ออกไฟแต่เศร้าเลย บรรยากาศ โอ้เดินในคักขนาดเนาะตากเขาเนาะเขาก็ได้มาตากกันเลยนะคะ นี่คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะในราคาสีม่วง ศูนย์เตาะแตะค่ะพี่น้อง เข้าในเขตบ้านบนทองเลยเด้อนี่เด้อ พัฒนาเด็กเล็ก เป็นหมู่บ้านที่เจริญนะคะเนี่ย เพิ่นก็บ่ได้กลัวเด้อเนาะเพิ่นก็ บ่ได้ลีกรถอีกนะเพิ่นก็เด้ ลูกน้องสมุนนี่ก็เด้ โอ้บ้านนี้ก็บ้านหลังสวยๆโอ้หลังนี้ก็น่ารักแท้หลังนี้ เพิ่งสร้างแล้วตัวนี้เนาะ สวยขนาด โอ้เขาเป็นมากละ
หกเตี้ย
เออเฮ็ดนาปังก็เป็นตรงนี้เขาเฮ็ดนาปังเลยเนาะพี่เนาะทุกปีเนาะ โอ้เป็นขนาดแต่ใบก็อยากเยอะเนาะ
หกเตี้ย
เออ เขาลีนกเลยนี่เนาะมันมีแต่ใบลีนี่
แม่น ตัวหกเตี้ย
เออ แต่เสมอเล็บเลยได้บ่มีตัวนั้นเลยโอ้เป็นขนาด โอ้ผลทองนี่ นาเขากว้างเนาะพื้นที่ทำนาเขา เพิ่นเกี่ยวตัวนี้ก็ได้ คักนะคะบรรยากาศเราเราเอาพุ่งเลย แล้วหมดแล้ว ผักระบาดนี้ นี่ก็หันก็มีรถอันนั้นคือกันหันก็ดีเด้รถเกี่ยวคือกัน รถเกี่ยวรถนวด โอ้ไถนา ไถหนึ่งสามไร่สี่ไร่ นี่ก็ตากเข่าเด้อพี่น้องเด้อนี่ คุมไว้ฝนตกค่ะพี่น้อง ขี่ไปสักพักก็จะเป็นหมู่บ้านโพนม่วงค่ะพี่น้องต่อเขตกันเลยค่ะโพนม่วงโพนทอง ใกล้ๆกันค่ะบริห้างเลยค่ะโพธิค่ะไปอีกเส้นหนึ่งค่ะ โพธิเมืองโพนี่แหละค่ะ โอ้ ไห่นาไห่นี่ ไห่เดียวคุ้มเลย ใหญ่ขนาดสทางรถเกี่ยวเขาแล่นแล้วแบบนี้เนาะไห่ใหญ่นี่เนาะ ก็สะใจขนาดเลย เสมอเป๊ะ เนาะ คือวัดโพนม่วงนะคะนี่ จนสันทันเร็วเลยเนาะเจ็ดโมง สองโมง นี่คือบ้านโพนม่วงนะคะเนี่ย ไทโซ่ค่ะบ้านไทโซ่ ไปซอยกลางเลย วันนี้ค่ะแม่เพียวพามาชมหมู่บ้านนี้ชนบทค่ะพี่น้อง มาธุระค่ะมาหาหลาน
ตรง
ซอยกลาง โอ้มักเฮือนหลังนี่แหละ ใหญ่ยาวขนาดเฮือน คือบ่อนั่นท่านเร็วค่ะคือบ่ทันเลย เขาเดินออกไปจากเนาะเฮือนใกล้ๆเนาะ
เออเจแหละพร้อมกันมาแม่แล้วก็แล้ว
เออ โอ้คนเต็มบ้านเลย